แล้วเรื่องนี้วันนี้มา เออ มาอะไร มาเออ ไม่รู้ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เกม Undertale ยู เอ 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 ยู สิ เออ rpg นะ ตอนนี้ก็ได้ อัปเดตแล้วนะ เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง นะ ก็ชื่อเกมก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ กลายเป็น เออ ไม่รู้นะ ชื่อมันอ่านยากนะ อืม ไม่รู้กันนะ นั่นแหละนะ แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะ โค้ดนี้คือโค้ด เอ่อ เดี๋ยวผมจะแปะขึ้นหน้าจอแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีขึ้นหน้าจอตรงนี้นะ อ่ะ ข้างบนหัวผมเลย โอเคนะ โอเคนะ สับอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะ ก็บอสตัวใหม่ ผมไม่รู้ว่า ผู้สร้างเขาแอบสร้างบอสตัวใหม่เปล่านะ แต่ที่ผมรู้คือมันไม่มีนะในบอร์ดนะ แล้วก็ ตรงเนี้ยมันจะ เป็นอัปเดตในด้านของ skill นะ พวก skill อะไรเงี้ยจะโดน buff ขึ้นมาเยอะมากเลยใช่ไหม ปกติจะ damage ประมาณ ประมาณสี่หมื่นหกหมื่นนะ ประมาณไม่ถึงแสนอะแต่ตอนนี้มันโดนปรับมานะ damage แบบว่า หลักแสนขึ้นอะเออ นะก็ถือว่าโหดขึ้นนะใช่ไหม เออ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะโค้ดใหม่อะจะได้อะไร จะได้อะไร ก็จะได้ไปได้ของ ค่า S เออค่า S point นะ ได้มาสองพันเลยนะเอาไปเปิด skill นะ skill พวก พวกฟาวี่ฟอกกิตอะไรเงี้ย ก็วิธีการไปคือเราต้องมีเวลสามพันนะ แล้วก็เข้าไปก็ประตูสีเหลืองนะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปสุ่มเลยนะ ก็จะมีก็ต้องมีเวลหกพันก่อนนะ ถึงจะไปสุ่มได้นะ อ่ะแล้วเราเข้าทางนี้นะ เนี่ยเวลหกพันเข้าไปเลย แล้วจะมีอยู่ในอันนี้นะ แล้วเราก็สามารถสุ่มได้เลยนะ จะแค่สุ่มหนึ่งร้อยหรือสองร้อยก็ได้นะ แน่ไม่สุ่มหนึ่งร้อยก่อนนะ เพราะถ้าเกิดเราสุ่มสองร้อยแล้วค่อยไปสุ่มหนึ่งร้อยไอ้สองร้อยจะหายไป แนะนำให้สุ่มหนึ่งร้อยก่อนแล้วพอได้ skill ดีๆก็ค่อยไปสุ่มสองร้อยนะ ถูกไหม แล้วก็ตอนนี้ skill ก็มี มา มาค่อนข้างจะโดนแบบ มาใหม่ด้วยนะ แล้วก็มาโดนปรับให้แบบดีขึ้นนู่นนี่นั่น แล้วก็ ว่า อะไร F เอ่อ animation การโจมตีแบบใหม่นะ เวลาเราไม่ได้แบบไม่ได้สู้กับบอสนะ เราจะไม่สามารถปล่อย skill ได้ด้วยนะ มันไม่สามารถปล่อย skill ได้ แล้วก็ของ heal อะไรพวกนี้จะโดน nerf แบบ nerf แบบว่า โอ้โห nerf ขนาดนี้ ไม่ต้องมีก็ได้นะ คือ ไอ ไอ ไอเนี่ย ไอหัวใจสีเขียวอะโดน nerf แบบ nerf มากๆเลยใช่ไหม คือว่าเพิ่มเลือดประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเลือดของเราที่มีทั้งหมดนะ คือแบบโคตรน้อยเลย แล้วก็ไอ้นี่นะ ไอ้เทมมี่นี่แหละ เพิ่มเลือดประมาณหนึ่งแสนนะ โอ้โห นี่ <laughs> เอาจริงไงแต่ ผมไปดูบอร์ดมานะ บอร์ดเขาบอกว่ามันเพิ่ม ของฮิวมาใหม่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าหาจากไหนนะ ก็ผมจะรีวิว skill ของผมแล้วกันนะ สู้กับฟิกก็ได้ เวลาเขาเข้ามา skill ของเราน่าจะ cooldown ก่อนนะ จะไม่ใช้ได้ใช้ไม่ได้เลยนะ คือเปิดมาจะใช้ไม่ได้ต้องรอ cooldown ก่อนนะ อันนี้เราก็รอไปนะ รอจนกว่า cooldown จะมาอันนี้มาแล้ว ผมใช้ skill ฟอกกินนะ เพราะว่าฟอกกินมันกระโดดแล้วก็ทุ่มไปนะ แล้ว damage เป็นแสนนะ damage ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ skill แรกของไอ เต่าน้ำนะ แล้วก็ยิงไปจะเป็นก้อนสีดำๆนะ damage เจ็ดแสนนะฟอกกินประมาณหกประมาณใกล้ใกล้ใกล้เจ็ดแสนนะ แล้วก็ ของยูก็บอกว่ามันจะเพิ่มเลือดน้อยมากเดี๋ยวผมใช้ดู เออเนี่ยไปโอ้โห โอ้โหครึ่งหลอดยังไม่ถึงเลย แต่ skill มัน buff ได้ด้านของ skill นะ ก็จะโหดขึ้นมานิดนึง นะถือว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะนะ เอาไปเล่นอะไรก็เล่นได้นะ โอ้โห ว่า อัปเดตนี้ผมก็ค่อนข้างจะ ว่าดีใจแล้ว <laughs> และไม่และไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่า ของฮิวมัน เออเขาเรียกอะไร มันลด มันเออมันคือมันฮิวน้อยลงอ่ะเออแต่ค่า แต่พวก พวก skill อ่ะ มันมันโหดขึ้นนะ นี่แหละนะ อัปเดตนี้ที่ผมดูกระดานนะน่าจะมีแค่นี้แหละ นะไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่ เปลี่ยนเป็นอัปเดตแถมมาคล้ายๆกับอัปเดตแปดจุด แปด แปดจุดศูนย์นั่นแหละ แต่แค่มันไม่มีบอส มันก็ถือว่าใช้ได้ไปอัปเดตแบบว่า อัปเดตไม่มีอะไรมากใช่ไหมก็คลิปจะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าอัปเดตไม่มีอะไรบ้างนะ ก็อย่าลืมกด like กด sub กด เอ่อ กดอะไรวะกดแชร์เออ นั่นแหละ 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 ก็เดี๋ยวนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมต้องไปตั้งตัดต่อคลิปอีก อย่ามันเกินสองทุ่มจะลงไม่ทันนะ โอเคนะ ไปแล้ว ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมมีดิสแล้วนะ อย่าลืมไปเข้าดิสกันด้วยนะทุกคน นะ ตอนนี้ เราทำการตั้งค่าหรือตั้งอะไรเสร็จแล้วนะ อย่าลืมเข้าดิสไปด้วย เดี๋ยวผมทิ้งดิสใต้ใต้คลิปไปเลยนะ ก็อย่าลืมด้วยนะ โอเคนะ